GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
สวัสดีพี่น้องที่คิดถึงทุกท่านนะคะดินแดนแห่งความรักค่ะ GuSu Land อยู่ด้วยกันในช่วงวันที่ 10 นะคะตุลาคมแวมคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะไม่ได้อัปเดตเรื่องราวเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อมาหลายวันมากๆเนื่องจากว่าคอมเสียตั้งแต่ช่วงหลังวันเกิดเซียวจ้านมันซ่อมไม่ได้จริงๆนะคะก็เลยต้องซื้อใหม่ก็อยู่ในช่วงระยะเวลาของการรอสำหรับการส่งคอมพิวเตอร์นะคะจากกรุงเทพมาถึงจังหวัดที่อยู่อาศัยก็ใช้ระยะเวลา 3 วัน ตอนนี้แวมก็ติดตั้งโปรแกรมอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณสำหรับความห่วงใยที่ทุกท่านส่งมาถึงแวมด้วยคุณยายคุณแม่คุณป้านะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่ชายน้องชายน้องสาวต่างๆนานาครอบครัวของเรานะคะเราชาว GuSu Land คนที่ชื่นชอบรักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อวันนี้แวมยังไม่ได้อัปเดตข่าวคราวอะไรนะคะแวมแค่มาส่งข่าวเฉยๆว่าแวมปลอดภัยดีและในช่วงวันพรุ่งนี้ค่ะแวมก็จะเริ่มต้นอัปเดตสอบข่าวคราวของทั้งเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อวันนี้ก็มีธุระมากมายหลายอย่างนะคะก่อนที่จะถึงบ้านก็เย็นแล้วมาติดตั้งโปรแกรมนะคะตัดต่อวิดีโอแล้วก็ตั้งเสียงโปรแกรมอัดต่างๆนะคะกว่าที่จะเสร็จสิ้นตอนนี้ก็ยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ก็จะปรับไปเรื่อยๆนะคะสำหรับเรื่องราวของเสียงที่ออกไปแวมก็หวังว่าพี่น้องทุกท่านจะสบายดีนะคะแน่นอนที่สุดเราส่งความห่วงใยไปยังพี่น้องที่อยู่ยังจังหวัดเชียงใหม่ด้วยที่น้ำท่วมแบบหนักหนาสาหัสเหลือเกิน ขอแสดงความเสียใจต่อผู้สูญเสียด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชีวิตผู้คนหรือว่าจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงต่างๆที่เห็นแล้วน่าสงสารมากๆแล้วคนที่สูญเสียบ้านไปกับกระแสน้ำที่มันซัดแบบโหดร้ายมากๆขอให้น้ำลดโดยเร็วและขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยขอบคุณไปยังเซียวจ้านและก็เซียวจ้านซีโอด้วยนะคะในช่วงวันเกิดเซียวจ้านเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆจนถึงช่วงแบบก่อนที่จะนอนเลยนะคะเซียวจ้านซีโอจัดหนักจัดเต็มทั้งเซตภาพแล้วก็มีวิดีโอนะคะเบื้องหลังก่อนที่จะนอนอีกมีราตรีสวัสดิ์เป็นวันเกิดที่อบอุ่นมากๆและแฟนๆบางที่นี่จัดคอนเสิร์ตกันด้วยสำหรับที่จีนอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะทั้งแฟนคลับที่ไทยที่จีนแล้วก็ทั่วโลกมันเป็นความประทับใจจริงๆนะสำหรับวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 33 ปีของเซียวจ้านเซียวจ้านก็หน้าเด็กมากๆเลยนะคะน่ารักสดใสขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการอัปเดตตลอดทั้งวันนั้นทั้งคืนวันเกิดของเซียวจ้านแน่นอนที่สุดนะคะเป็นกระแสในโลกโซเชียลจีนและทั่วโลกค่ะเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่1นะคะนอกเหนือจากนั้นในซีน่าเวยป๋อก็ยังมีการสรุปด้วยสำหรับยอดนะคะกดไลค์รูปภาพนะคะวันเกิดของเซียวจ้านยอดกดไลค์มากกว่า 31 ล้าน like up ถือว่าเป็นคนดังที่ฮอตที่สุดนะคะในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมยาวมาตั้งแต่นะช่วงปลายเดือนกันยายนแล้วค่ะเซียวจ้านพีคมากนอกเหนือจากนั้นนะคลิปต่างๆจากทางด้านของเซียวจ้านสตูดิโอที่จัดมาในช่วงวันเกิดก็ยังฮอตพีคแม้แต่คลิปนะคะก่อนที่จะเข้านอนคลิป Good Night แฟนๆก็ยังติดท็อป 10 อีกด้วยนี่แหละความฮอตความพีคของเซียวจ้าน แล้วเซตภาพนี้คืออะไรกันพี่น้อง หล่อแบบเทพบุตรมากๆเลยนะเซียวจ้านขอบคุณแบรนด์ท็อตด้วยนะคะสำหรับภาพเบื้องหลังแคมเปญโฆษณาซีรีส์ท็อต 2024 เซียวจ้านเป็น global นะคะ ambassador ระดับโลกค่ะของแบรนด์นี้ เขาก็บอกว่าเพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาสบายๆ อัพมาทั้งหมด 12 ภาพด้วยกัน หล่อมาก สุดที่จะเอ่ย ขอบคุณแบรนด์ท็อตมากๆเลยนะคะสำหรับการอัปเดตภาพเบื้องหลัง ให้เราได้เห็นกัน กับความหล่อเซียวจ้านหล่อทั้งเบื้องหน้าแล้วก็หล่อทั้งเบื้องหลัง หล่อไม่มีเว้นวรรคนะเซียวจ้าน หล่อไม่พักตัวจริง จากเซียวจ้านและเซียวจ้านซีโอค่ะมาถึงที่หวังอี้ป๋อ Official ในขณะที่เซียวจ้านซีโอนะคะอัพคลิปในโทนสีแบบนี้ หวังอี้ป๋อ Official ค่ะมาจริงๆพี่น้อง ไปงัดคลิปในสต็อกออกมา แล้วก็มาอัพให้เราได้เห็นกัน หวังอี้ป๋อ Official อัพคลิปนี้ในช่วงของวันที่ 7 ช่วง 18:38 น.คือเป็นการอวยพรในช่วงวันสุดท้ายของวันหยุดนั่นเองส่งกำลังใจให้กับแฟนๆสำหรับชุดนี้ของหวังอี้ป๋อนะคะเราก็ทราบอยู่แล้วค่ะว่าเป็นตอนที่หวังอี้ป๋อนั้นร่วมงานฉลองครบรอบ 15 ปี ของ YH และหวังอี้ป๋อก็ได้ปล่อยเพลงใหม่มาด้วย Somebody Else's Arm เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะโดย Intercross เราก็รอคอยอยู่นะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้บอกว่าจะเข้าฉายในช่วงปีนี้จะปีนี้ไหมนะ รอด้วยกันต่อไปค่ะขอบคุณหวังอี้ป๋อ Official ด้วยนะคะนอกเหนือจากนั้นค่ะขอบคุณคลิปต่างๆจากทางด้านของ Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อ หลายๆคนก็ชอบนะคะคลิปที่ออกมา รายการที่ออกมาเราก็เฝ้ารอคอยอยู่ที่จะได้ชมแล้วก็ได้ดูโมเมนต์หวังอี้ป๋อทำอาหารในทะเลทรายเนี่ยเป็นอะไรที่ชอบมากๆขอบคุณการอัปเดตในช่วงวันนี้ด้วยนะคะสำหรับแบรนด์ต่างๆของหวังอี้ป๋อค่ะไม่ว่าจะเป็น Lacoste West Jean หล่อเท่มากๆในช่วงวันนี้ค่ะแวมก็ test นะเครื่องมือใหม่ อาจจะยังไม่ลงตัวนะคะพี่น้องเสียงก็ยังก้องอยู่ก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามและขอบคุณสำหรับทุกๆความห่วงใยด้วย ในช่วงวันพรุ่งนี้ค่ะแวมก็จะมาอัปเดตข่าวคราวของเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อแบบ จัดเต็ม ขอทุกคนได้มีความสุขมากๆนะคะขอบคุณสำหรับทุกความห่วงใยขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน ขอทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะและขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้นกลับมาเจอกันในข่าวต่อไปนะคะสำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ